สกล สตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกลสตอรี่รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆที่จังหวัดสกลนครค่ะ
สกลสตอรี่ ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้องชมพญาเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ
เรามาทำอะไรกันนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ ที่ตลาดต้องชมพญาเต่างอยนี้นะคะ มีสินค้าจำหน่ายที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตร สินค้าชุมชน อาหารเครื่องดื่มสำเร็จรูปนะคะ รวมไปถึงของฝากที่ระลึกนะคะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีนี่เลยตะกร้าสานสวยๆค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนสานตะกร้าด้วยต้นกกบ้านนางอยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับตัวแทนของทางกลุ่มกันดูดีไหมคะ
ไปกันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่นารินค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่นารินช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนารินทร์วิดีสาค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสานตะกร้าบ้านนางอยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่นรินทร์ช่วยเล่าเท้าความเป็นมาหน่อยค่ะ ว่าทำไมกลุ่มเราถึงได้มาทำเป็นสานตะกร้าอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ ที่ที่จะตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจสานตะกร้าก็คือว่า ในพื้นที่ของเรานะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรวมผู้สูงอายุนะคะ มาฝึกฝีมือเพราะว่าผู้สูงอายุมีฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็พัฒนาฝีมือกันมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วทางกลุ่มเรามีเอ่อตะกร้าแบบไหนบ้างคะ
ตะกร้าก็จะมีแบบตะกร้าทรงกลมแล้วก็ทรงรีนะคะ แล้วก็ใบเล็กแบบนี้นะคะ หรือว่าหรือไม่ก็จะเป็นถาดอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ กว่าจะได้ตะกร้าสวยๆแบบนี้นะคะ หนูอยากทราบว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่นลิน
ค่ะ ตะกร้าใบหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์อยู่สามอย่างนะคะ มีหวายไผ่กกนะคะ อย่างแรกก็คืออันนี้เนี่ยหวายนะคะหวายหวายแท้ค่ะ อันนี้นะเอามาทำเป็นโครงสร้างนะคะ อันนี้คือหวายค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นไม้ไผ่ อันนี้ไม้ไผ่ที่เอามาเหลาเหลาเหลาทำเป็นแนวตั้งนะคะ หรือไม่ก็ถ้าต้องการเป็นสีก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้เป็นสีค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นกกนะคะ ที่เราฉีกแล้วเอาไปตากให้แห้งแล้วเอามาถักเปียนะคะ ถักเปียค่ะ อันนี้คือถักเปียเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดก็อุปกรณ์ก็คือใช้สามอย่างนี่แหละค่ะ เต่าตะกร้าใบหนึ่งนะคะ
อ๋อเห็นตะกร้าสวยๆแบบนี้นะคะ อยากทราบว่าราคาค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ขนาดนะคะ ตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบ ถึง
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ถึง หกร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้ใบใหญ่ อันนี้ใบกลางนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ และ
ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะคะกว่าจะได้งานแบบนี้มา
ใช่ค่ะถูกมาก
เป็นงานฝีมือด้วยนะคะ ใช้เวลาทำนานไหมคะพี่นรินทร์
ค่ะ เวลาทำใบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งต่อใบนะคะ กว่าจะได้มาเป็นใบใบหนึ่งนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
อ๋อ ถ้ามีคนสนใจอะค่ะ อยากสอบถามสั่งซื้อ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า ค่ะ หรือลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนางอยได้นะคะ กลุ่มสานตะกร้าค่ะ หรือไม่ก็หน้าร้านพญาเต่านะคะ
อ๋อที่เต่างอยของเราก็มีหน้าร้าน
ค่ะมีหน้าร้านค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่นรินทร์มากๆนะคะที่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วยเล่าเกี่ยวกับเอ่อตะกร้าของกลุ่มเราเนาะ
ค่ะ
ที่เป็นแบบเอ่อวิสาหกิจชุมชนของเราก็คือก็อยากฝากให้อ่ะทุกท่านช่วยอุดหนุน สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน
ใช่
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราด้วยนะคะ
ค่ะเป็นการอุดหนุนผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สร้างเงินสร้างรายได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Special Story.